ใช่ไหมครับศาลอาจจะยกตรงนั้นก็ได้
ทำที่หลังแล้วฮะ
ครับแต่ตอนนี้ที่ฝั่งนู้นเขาทำเนี่ยคือเขาหวังประวิงเวลาครับ
เทคนิคประวิง
ผมว่าเป็นเทคนิคของเขาเท่านั้นเอง
ใช่ผมยอมรับนะว่าไอ้ฝ่ายพยายามทำทุกอย่างนะแม้ว่าดอกเบี้ยมันจะเดินก็ตามนะแต่
ครับ ถูกต้องครับ
ครับ
ว่าที่เราไม่เข้าใจก็คือว่าศาลน่ะศาลเป็นคนใช้กฎหมายอะคือแล้วทำไม
ครับ ครับ
แล้วศาลจะอ้างว่ารับได้อย่างเงี้ยแล้วศาลเอาบทบัญญัติตรงไหน เพราะว่ามันไม่มีบทบัญญัติตรงไหนที่ให้ไว้อะ
ใช่ใช่ครับถ้าแบบนี้เราก็ต้องเราก็อุทธรณ์คำสั่งศาลตรงนี้ครับ
ครับ ครับ
ที่ให้
อุทธรณ์ไปแล้วฮะอุทธรณ์
อุทธรณ์
อุทธรณ์แล้ว
ไปแล้ว
แล้ว
ใช่ไหม
ตรงนี้
ใช่เพราะว่า
ก็ต้องรอครับ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดกรณีที่ไม่ได้มีการอุทธรณ์ส่วนใหญ่ก็จะไม่สามารถที่จะทุเลาบังคับคดีตรงนี้
ใช่ ใช่
ใช่
ได้นะครับ
ครับ
ใช่ใช่หลักการมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่
หลักการเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับแต่ผมมองว่าเขาก็ลองเสี่ยงยื่นแหละครับถ้าถามผมนะเขา
ครับ นั่นแหละครับหลักการเป็นอย่างนั้น
ผมว่า
ก็ต้องเขาก็ใช้เทคนิคทุกอย่างที่เขาทำได้ครับ
ครับ
คู่ความโอเคนะเพียงแต่ว่าผมว่าศาลก็ไม่น่าจะหลงเลยนะเรื่องประเด็นตรงนี้นะว่า
ครับ ศาล
มีอำนาจที่จะให้ทุเลาไม่ทุเลานะคือไปหลงเดินตามเขาอย่างเงี้ย
คือศาล นะ คือบางครั้งเราก็ต้องยอมรับคือศาลเขาก็มองว่าหนึ่งเขาก็มีหลักประกันมาวางไว้
ครับ
สองเขาก็มองว่าทางคุณปิยชาติเนี่ยก็อาจจะได้ประโยชน์จากการที่ดอกเบี้ยเนี่ยมันเดินเขาก็มองว่าคุณเนี่ยไม่ได้เสียอะไรหรอกเขา
อืม
ผมไม่ไหวแล้วฮะลำบาก
ศาล
มีฮะศาลดู
ตายเลยกว่าจะได้เงินอย่างเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวมันถ้าเกิดว่าสมมติผมเป็นโจทก์แต่ผมเสียหายก่อนตายก่อนถูกฟ้องก่อนเนี่ยมันก็ไม่คุ้มกับดอกเบี้ยนะ
ครับ
ถูก
ครับ
ฮะใช่ไหม
ต้องครับอันนี้ก็ต้องยอมรับเป็นกระบวนการทางกฎหมายครับที่มันอาจจะเป็นจุดอ่อนเป็นจุดด้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นเรื่องที่จะต้องดำเนินตามแหละครับคือฝั่งเขาก็
คือมันจะเป็นบรรทัดฐานไหมว่าแสดงว่าการทุเลาบังคับคดีเนี่ย
ครับ
ตอนไหนก็ได้แล้วถ้างั้นถ้าเกิด
ก็สมมุติว่าถ้าเกิดขึ้นถึงศาลฎีกานะครับว่าที่ประชุมใหญ่ตัดสินว่าทำแบบนี้ได้เป็นบรรทัดฐานต่อไปเลยครับคราวนี้ครับว่า
ครับ อ่า ครับถูกต้อง
แล้วเราฟ้องศาลได้ไหมเนี่ยเราฟ้องศาลเลยอะผู้พิพากษาว่า
ไม่เราอุทธรณ์ได้เฉยๆครับ
<laughs> อุทธรณ์ครับอุทธรณ์ครับเพราะศาลเขาก็บอกเขาก็ใช้อำนาจตามกฎหมายแหละครับ
เราอุทธรณ์คำสั่งได้ครับ ใช่ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันจะมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งครับในกรณีที่ศาลตัดสินเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมเนี่ยครับคือ
ครับ อ่า
กว้างจังเลยดุลพินิจอีกอย่าง
ประเด็นเนี้ย
อ่า
นะฮะ
อยู่ในศาลอยู่ในคำ
ถูกต้องครับ
พิพากษาศาลฎีกาเยอะเลยครับเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมปุ๊บ
ครับ
คือได้หมดครับพอถึงศาลฎีกาสมมติที่ประชุมใหญ่ตัดสินว่ากรณีแบบนี้ให้สามารถทุเลาการบังคับคดีได้ต่อไปบรรทัดฐานเลยครับ
อ่า ครับ อืม ใช่ครับ
โอ้โหประมวลกฎหมายแพ่งก็ต้องแก้เลยฮะอย่างนี้
ใช่ ครับ
โอเค
ครับ
งั้นผมไม่รบกวนแล้วครับ
ครับ ได้ครับ
อ่าครับผม
เดี๋ยวเวลาของท่านอื่นก็จะได้สอบถามมาบ้างนะครับขอบคุณ
ครับ ได้ครับ
ได้คร
มากๆนะครับ
ขอับคุณครับ
บสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับของคุณเบียร์ชาตินี่ประเด็นที่น่าสนใจมาก
ทั้งสองประเด็นเลยนะ
ทั้งสองประเด็นเลย
คือเป็นประเด็นถ้าถามผมก็คือถ้าขึ้นศาลก็คือเป็นประเด็นทางข้อกฎหมายชัดเจนเลยนะครับอย่างเงี้ยศาลเนี่ย
นะครับ ชัดเจนเป็นประเด็นที่สู้กันเลยอะนะ
นะครับ
เวลาเราทำงานชีวิตประจำวันก็สู้กันประเด็นอย่างนี้แหละ
คือข้อเท็จจริงเนี่ยมันชัดเจนทั้งสองประเด็นเลย
นะครับ ครับ
นะครับทีนี้เนี่ยจริงๆอย่างที่อาจารย์มายบอกอะใช่ไหมอาจารย์มายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งก็บอกว่าการที่จะคำร้องขอทุเลาการบังคับคดีเนี่ยจะต้องยื่นเพราะการอุทธรณ์หรือฎีกาถูกไหม
ใช่ครับถูกต้อง
นะมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ นะครับท่านผู้ชมที่มีปัญหาข้อกฎหมายนะครับก็โทรมาพูดคุยหรือปรึกษากับเราได้นะครับที่เบอร์ 02 338 3837 ถึง 9 นะครับ ระหว่างนี้ระหว่างรอสายท่านผู้ชม นะครับอาจารย์ไมค์
ครับ
ระหว่างรอสายท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวก็คุยมีสายมาพอดี
มีสายโอเคได้
อาจารย์ไมค์เล่า สวัสดีครับคุณอนุชาครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณอนุชาจากกาฬสินธุ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เชิญเลยครับ
คือ รถผมนะฮะโดนชนที่ลาน
ครับ
ครับ
จอดรถ
ครับ
ครับ
ทีนี้คำถามมีสองคำถามก็คือว่าเราสามารถเรียกร้อง ชดเชยที่เขาชนเนี่ย นอกเหนือจากประกันจ่าย ได้หรือไม่ อันนี้อันที่หนึ่งนะฮะ
ครับ
อันที่สองก็คือว่าเราสามารถเรียกร้องค่าชดเชยงานค่าเสียเวลาอย่างเงี้ยทำได้ไหมครับ
เอาประเด็นแรกก่อนครับ ชนแล้วรถฝั่งตรงข้ามมีประกันถูกไหมครับ
ถูกครับ
ครับและตอนนี้คือทางประกันดำเนินการที่จะซ่อมรถให้เราแล้วถูกไหมครับ
ถูกครับ
คราวนี้
ครับ
ที่บอกว่านอกเหนือจากตรงเนี้ยคืออะไร
ที่ประกันจ่ายคืออะไรเอาชัดเจนก่อนนิดนึง
เนี่ยเดี๋ยวจะตอบให้
คือทางประกันแจ้งว่าจะเคาะพ่นสีให้
ครับ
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 แต่ผมเนี่ยประสงค์จะขอเปลี่ยนเป็นชิ้นงาน
อืมครับ
อืม
อืมเปลี่ยนชิ้นเลย
เนี่ย ครับ
ครับคราวนี้
ซึ่งคู่กรณีเขาบอกว่าเขายืนยันตามประกันประกันจ่ายเท่าไหร่เขาก็ตามนั้น
ครับ
ครับ
แล้วทางคุณอนุชามีประกันชั้นหนึ่งด้วยป่ะครับ
มีครับผม
อืม
แล้วตอนนี้คือที่จะซ่อมรถให้เรานี่เป็นประกันฝั่งเราหรือฝั่งเขาครับ
ครับ
ฝั่งเขาฮะ
อ่า
เพราะเขาก็ชั้นหนึ่งเหมือนกันใช่ไหม
งั้นทางอันนี้เนี่ยเรื่องประกันเนี่ยจริงๆคือให้ทางคุณอนุชาเนี่ยให้ประกันของคุณเนี่ยเป็นคนเจรจากับฝั่งเขาก็ได้ครับว่าคุณเนี่ยต้องการประสงค์เพราะว่าในหลักเรื่องของการประกันเนี่ยคือต้องกลับคืนให้มันเป็นเหมือนเดิมทุกประการ
อืม
ครับ
ถูกไหมครับ
คราวนี้ชนแรงไหมครับชนถึงขนาดชิ้นส่วนนั้นมันใช้ไม่ได้เลยหรือว่ามันเบาๆครับอันนี้ต้องดูตรงนี้ด้วยครับ
ชนแรงไหม
ทางประกันเขายืนยันว่าถ้าจะเปลี่ยนต้อง 70%
อืมครับ
อืม
ซึ่งคำว่า 70% ผมก็ตีความหมายว่ามันตรงแก้มบังโคลนด้านซ้ายเนี่ยสำหรับผมมันก็เป็น 70% แต่สำหรับเขาเขาก็วิเคราะห์ว่า มันไม่ถึง
ครับ
อืม
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งอยากจะเรียนทนายก็คือว่าผมเพิ่งออกมาประมาณ 45 วัน
ครับ
ครับ
รถก็วิ่งได้ประมาณ 2,000 กิโลรถป้ายแดงนะฮะ
อ
คืรับ
ม
อืม
ซึ่งอันนี้โดยส่วนตัวผมก็ในแง่ของผู้เสียหายเนี่ย
ครับ
ก็อยากจะเปลี่ยนชิ้นอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
คือผมแนะนำว่าข้อที่หนึ่งนะเรามีประกันชั้นหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
ความจริงแล้วเนี่ยตรงเนี้ยทางประกันชั้นหนึ่งก็มีหน้าที่ในการที่จะซ่อมรถให้เราด้วยนะ
ใช่ประกันของฝั่งเรานะ
เออ ใช่พอซ่อมให้เราเสร็จเรียบร้อยประกันฝั่งเราเนี่ยถึงจะไปไล่เบี้ย
อืม
เอาจากฝั่งนู้น
ไปเรียกเอาจากประกันฝั่งนู้นนะครับ ความจริงทำไมเราไม่เจรจากับประกันฝั่งเราเลยล่ะว่าให้เปลี่ยนชิ้นให้เลยอ่ะซึ่งเป็นคู่สัญญากับเราเนี่ยซึ่งเจรจาง่ายกว่าเยอะนะครับ
ใช่ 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 ใช่ครับ ใช่
เพราะซื้อใหม่นี่ซ่อมศูนย์ได้เลยอะนะครับ
คือจะไป
อืม
เปลี่ยนได้อยู่แล้ว
ครับ
ครับ
อันเนี้ย
ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อประกันได้
เอออย่าดีกว่า
ไม่อย่าเอ่ยครับ
<laughs> อย่าดีกว่า
บริษัทแห่งหนึ่งดีกว่าครับบริษัท
อ่า
ครับ
โอเคฮะโอเค
อย่า
ครับ
ครับ
นะไม่เป็นไรก็คืออย่างที่อาจารย์ไม้แนะนำคือหนึ่ง
นั่นแหละครับ
ใช้ประกันของเรานี่แหละครับเพราะว่าเราทำประกันชั้นหนึ่งอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ประกันของเรามีหน้าที่ในการซ่อมรถให้เราครับ
ครับ
แล้วเขาต้องมีหน้าที่ไปติดตาม
ไปคุยกับฝั่งนู้นเองไปเจรจากับฝั่งนู้นเอง
คิด ใช่
อาจารย์นี่
ไม่ใช่หน้าที่ของเราอะครับ
ครับ
ขึ้นอยู่กับฝ่ายใดเป็นฝ่ายถูกฝ่ายผิดก่อนป่ะฮะ
ฝ่ายเราถูกอยู่แล้วอะครับ
แต่ของเราชั้นหนึ่งไงของเราชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเนี่ยมีหน้าที่คือซ่อมให้เขา
ครับ
ใช่
ฝั่งนู้นและซ่อมให้เราด้วย
ครับ
ดังนั้นมีหน้าที่ให้เราแล้วแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นผมนะผมเจรจาประกันฝั่งเราผมบอกว่าต้องการให้เปลี่ยนชิ้น
ถูกต้อง ใช่
ครับ
เพราะว่าเขาต้องรักษาลูกค้าอยู่แล้วครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่งั้นเดี๋ยวปีหน้าจะไม่ต่อกับเขาก็ได้นะ
อืม
เพราะว่าประกันฝั่งเราก็ไม่ได้จ่ายอยู่ดีเพียงแต่เรียกเก็บถูกต้องไหม
ใช่ถูก
ถูกต้องครับ
ใช่
ต้องใช่
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียกให้ฝั่งเรานี่แหละครับ
เราบอกให้เปลี่ยนชิ้นได้เลยครับอ่ะคันผมแนะนำข้อที่หนึ่งเจรจาประกันฝั่งเราเพราะเราเป็นชั้นหนึ่งนะ
ครับ
อืม
ครับ
บอกขอเปลี่ยนชิ้น
ครับ
ครับ
เนื่องจากเรายังเป็นรถใหม่
อืม
อืม
และเป็นหน้าที่ของประกันฝั่งเราไปไล่เบี้ยฝั่งนู้นเราเองอันนั้นเราไม่เกี่ยว
อืม เราไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของ
อืม
อ่า
คุณที่คุณต้องไปจัดการ
เราเคลมฝั่งเราเลย
ใช่
ครับ
ครับทีนี้ประเด็นที่สองในเรื่องของเรียกร้องค่าเดินทางที่ต้องไปซ่อมค่าเสียเวลาทำงานนี่มัน
ค่าชดเชย
อ้าว
มี limit ไหมครับหรือไง
คราวนี้ข้อที่สองคุณใช้รถทำอะไร
ประกอบ
อะไรนะฮะ
คุณใช้รถในการใช้ขนส่งต่างๆหรือเปล่าอันนี้
ใช้ หรือว่าแค่ขับไปทำงาน
หรือขับไปทำงานเฉยๆคราวนี้เนี่ยในกรณีแบบนี้เนี่ยนะถ้าเกิดตามปกติแล้วเนี่ยถ้าถามว่าเรียกได้ไหมเรียกได้
ครับเขาไปทำงานเฉยๆฮะ
เรียกได้
แต่คือเขาเรียกว่ามันพอเหมาะสมอ่ะ
อ่า
ครับ
พอเรียกได้แต่คือสมมติเราเรียกไปแล้วเนี่ยเขาจะจ่ายเท่าไหร่เนี่ยต้องมาเจรจากันอีกทีนึง
ครับ
อืม
ครับ
นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเรา
เหมาเป็นรายวัน
จะให้เป็นรายวันแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอาจจะต้องตกลงกันก่อนว่าในเคสแบบนี้ซ่อมกี่วัน
ครับ อืม
ครับ
อย่างเช่นบอกว่าซ่อม7วันเสร็จนะถ้า7วันไม่เสร็จเนี่ยคราวนี้เราจะเรียกเพิ่มเข้าไปในอีกอัตราหนึ่ง
อืม
ครับ
ใช่แต่ถามว่าเรียกได้เยอะมากถึงขนาดไหมมันไม่มากเท่าไหร่นักหรอก
ไม่มากครับ
สักประมาณวันละคือพอค่าใช้จ่ายอ่ะใช่
ขึ้นอยู่กับระยะทางด้วยเอาให้มันเหมือนจริงนะครับสมจริงว่าปกติคุณใช้เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยไปเท่าไหร่
ตกวันเท่าไหร่
อืม
แล้วคุณเนี่ยต้องไปด้วยวิธีการทำงานด้วยวิธีการอย่างอื่นแทนเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ครับ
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 แต่ถามว่ามีสิทธิ์เรียกไหมมีสิทธิ์เรียก
มีใช่
อันนี้ถูกต้องครับ
ก็วันหนึ่งประมาณสักสมมติถ้าตีคร่าวๆสมมติวันละสัก500 1,000 1,500อย่างเงี้ย
500
เดี๋ยวไอ้
อ่า
เลยประมาณเนี้ย
เคสนี้เรียกถ้าเรียกเคสเนี่ยเรียกเอากับฝั่งไหนครับ
คือถ้าถามว่าเรียกไงเราก็ติดต่อประกันฝั่งเราเหมือนเดิมครับเพราะเราทำชั้นหนึ่ง
ครับ
และประกันฝั่งเราค่อยไปเรียกเอาฝั่งนู้นเอาเอง นะ
อืม
ฝั่งชั้นหนึ่งเราจัดคือเรา
คือโทษนะครับมันเรียกรวมในประกันหรือว่าเรียกกับผู้ที่ผมชนเขาผม
ไม่เราเรียกกับทางประกันเราเลยครับ
ไม่ครับ ครับเพื่อให้ประกันเราเนี่ยไปตามกับฝั่งนู้นเนี่ยครับ
ใช่ คือในกรณีประกันชั้นหนึ่งนะครับเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับเรามีคู่สัญญากับประกันชั้นหนึ่งฝั่งเราเราคุยกับคู่สัญญาฝั่งเราอย่างเดียวเลยก็ได้ครับและประกัน
ครับ
อ๋อ
ฝั่งเราต้องไปเรียกฝั่งนู้นเอาเองหมดเลยนี่คือข้อดีของประกันชั้นหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
ใช่
คือเราตามของฝั่งเราเนี่ยนะครับแล้วฝั่งเขาเนี่ยเราไม่ต้องไปปะทะไม่ต้องไปทะเลาะกับฝั่งนู้นเลย
ใช่ ครับ
เราไปคุยกับคู่กรณีฝั่งนู้นเขาก็ไม่อยากจะให้จ่ายเยอะครับเพราะจ่ายเยอะเนี่ยเบี้ยประกันปีหน้าเขาก็เพิ่ม
ถูกต้องถูกต้อง
ครับ
ครับดังนั้นเนี่ยคุยกับประกันฝั่งเราแล้วก็บอกประกันฝั่งเราเลยเนี่ยตามกฎหมายเราต้องการอย่างนี้เนี่ยเขาก็ต้องไปจัดการให้
ใช่ ครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็นฝ่ายผิดอะไรเลย
ครับ
อ่า
ฮะ
โดยปกติบางทีบางบริษัทประกันเขาจะมีรถให้เราใช้ครับนั่นแหละครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ต้องไปเสียตรงนี้อยู่
ใช่
ครับ
นะแต่ในเมื่อถ้าเกิดเขาไม่มีรถใช้ระหว่างซ่อมเราเรียกได้ครับ
ให้รถใช้ระหว่างซ่อม
ครับครับ
ครับแต่เขาจะให้มากเท่าไหร่เนี่ยต้องลองเจรจาเขาดู
ขึ้นอยู่กับตามจริงนะ
นะ
<laughs> ส่วนใหญ่เขาก็ประมาณตามจริงนะครับ
ครับ
ครับครับครับ
นะโอเคครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ครับ
นะเรื่องนี้ชัดเจนนะครับทำประกันชั้นหนึ่งยังไงก็คุ้มครองดีกว่า
ชัดเจน ดีกว่าครบทุกอย่าง
ครับ นะหลายคนมองว่าโอ้ทำประกันไปเนี่ยเหมือนเสียเบี้ยทิ้ง
คือผมพูดจริงๆนะ
ครับ
ทำประกัน10 ปี
ครับ
มีอุบัติเหตุ1 ครั้งคุ้มแล้ว
ครับ
ไม่คุ้มไม่อยากมีอุบัติเหตุเลย
ไม่ใช่คิดในวงเงินอะเอาไปว่าการมีอุบัติเหตุมันไม่ดีนะอาจารย์พีทแต่ว่า
<laughs> อ๋อ ครับ ครับโอเค
มันเป็นการประกันในตัว
ครับ
ความเสี่ยง
เราเองอะ ความเสี่ยงอะ
เป็นการป้องกันความเสี่ยง
เอาเป็นว่าสมมติ10 ปีเกิดอุบัติเหตุครั้งหนึ่งอะค่าใช้จ่ายอุบัติเหตุครั้งหนึ่งเนี่ยแพงกว่าเบี้ยประกันรวมกัน10 ปีแน่นอนอะสมมติเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเพราะอุบัติเหตุนี่เป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันนะปัจจุบันเนี่ยรถออกมาเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ
ยิ่งแบบตามท้องถนนเนี่ยมือใหม่เพียบนะฮะ
ยิ่ง มือใหม่เพียบ
รถเล็กๆเนี่ยผมเห็นนะ
นะ
ได้ข่าวจากตู่ก็รถใหม่อาจารย์ไม้
ครับ
รถใหม่อาจารย์
แต่
แต่
ตู่รถใหม่
เขามือเก่า
มือ
มือเก่า
<laughs> มือเก่าแล้วมือเก่าแล้วนะ
ประกันนี่ต้องไม่ขาดนะครับ
แล้ว ตอนนี้แบบถ้าเกิดถ้ามองในกรุงเทพปริมณฑลนะ
ครับ
คือรถมันแน่นมากอ่ะ
อืม
ครับ
ทุกคนเครียดครับ
ครับแล้วแบบขับรถเนี่ยดูผมมองกระจก ไปนะฮะคันอื่นนี่ก็ดูหน้าตาแบบเครียดมาก
ครับ เครียด
เครียดครับและเครียดไม่พอครับ
นะครับ ขับบี้กันนะครับ
เครียดไม่พอเดี๋ยวนี้มีสมาร์ทโฟนครับ
อ่า
โอ้โห
แชร์ครับไลค์ครับระหว่างขับโอ้โห
อ๋อ
เห็นแล้วหวาดเสียว
ครับ
บางทีมองกระจกหลังไปกำลังกดเลยเราก็กลัวจะชนเราเหมือนกันนะ
ครับ
ครับ
นะ
นะครับวันนี้นะครับเราทั้ง3คนนะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมรายการของพวกเราเป็นประจำนะครับกลับมาพบกันใหม่กับรายการทนายหน้าใสทนายรุ่นใหม่โรงพยาบาลสังคมนะครับทุกวันจันทร์เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะครับทางช่อง Komchadluek tv วันนี้ผมอาจารย์พีทพีรพัฒน์ฝอยทองครับ
ครับผมอาจารย์ไมค์สิงหพลพลสิงห์ครับ
ครับผมอาจารย์ตู่จิรวัฒน์ทองนวลครับ
เราทั้ง3คนและผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ